นี่นะครับ เป็น ของที่ได้มา รอบแรกนะ อันดับแรกเลยลูกปืนเยอะมาก
อืม
ลูกปืนเนี่ย
ใช่ใช่
เยอะสุดๆบอกลูกปืนนะ ดูครับ เนี่ยปลอกลูกปืน ตะปูลวดน็อต
เจอแล้วคืน
ปลอกลูกปืนทั้งนั้นเลย เนี่ย เจอแล้วครับ วงแรกนะ แหวนเพชร นะครับอีก2ชิ้นยังไม่เจอนะ อันนี้เจอชิ้นที่1ก่อน เดี๋ยวอีก2ชิ้นลงไปตามหามันทีหลัง ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ รอดู EP ต่อไปสวัสดีครับ